สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนครับนำมาเสนอกัน สำหรับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมเราก็จะมีรูปภาพครับปรากฏให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นกันนะฮะ รูปภาพแบบนี้ก็ถูกนำเสนอโดย Twitter ครับหรือว่า X ในปัจจุบัน ที่ต้องการแสดงให้เห็นถึงว่า สงครามนะครับตลอดสองปีที่ผ่านมาครับต่างฝ่ายนั้นต่างก็มีการพัฒนา เรื่องของชุดเกราะ แล้วชุดเกราะแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่ามันเพิ่งมีการพัฒนาเลยฮะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ ก็เป็นผลพวงมาจากว่า แต่ละฝั่งนั้น มีการใช้ต้นทุนขั้นต่ำ ต้องการจะไปล้างผลาญ ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมีราคาที่แพงกว่าเพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็เลยต้องมีการนำเสนอรูปภาพนี้ฮะ ท่านผู้ชมครับถ้าดูแล้วครับก็รู้สึกว่ามันก็ตลกดี บางคนอาจจะจินตนาการว่าเหมือนเต่า บางคนก็อาจจะจินตนาการว่าเหมือนตัวตุ่น แต่นี่คือรถถังครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นรถถัง ที เจ็ดสิบสอง หรือไม่ก็ ที เก้าสิบ ครับ แต่ว่าความแปลกของมันก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็น ที เจ็ดสิบสอง หรือว่า ที เก้าสิบ นั้นบริเวณด้านบนครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะฮะมันมีการทำหลังคาปกคลุม ดูแล้วครับท่านผู้ชมมันฉีกแนวกว่าในช่วงต้นของสงคราม ในช่วงต้นของสงครามนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ารถถัง ที เจ็ดสิบสอง นะครับเกือบจะทุกคันเลยฮะ มันมีการติดตั้งตะแกรงเหล็กดัด เป็นเศษเหล็กนะฮะแล้วก็นำมาออกวางเรียงรายกันเป็นตะแกรงตะแกรง ก็เพื่อป้องกันอะไรรู้ไหมครับเพื่อป้องกัน โดรนแบบ เอฟ พี วี โดรนแบบ เอฟ พี วี ก็จะเป็นโดรนที่มีใบพัดนะครับสี่ใบพัดขั้นต่ำหกแล้วก็แปด มันสามารถรองรับพวกอาวุธปล่อยมันสามารถรองรับพวกลูกจรวดเจาะเกราะ มันสามารถรองรับพวกลูกกระสุนเจาะเกราะนะฮะหรือว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ ก็จะนำพามันมาด้วยครับแล้วก็มาหย่อนใส่อาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกครับเพราะฉะนั้นไอ้เกราะด้านบนเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะเป็นผล แต่ว่าในช่วงต้นสงครามนะครับรัสเซียเนี่ยเคยได้มีการนำมาใช้แต่ก็ต้องประสบความล้มเหลว ก็เพราะว่าระบบเจฟลินนั้นมันสามารถที่จะเจาะ ทะลุลงมาได้ครับในลูกที่สอง แต่กันนั้นเองครับก็เลยถูกมองว่ามีดีกว่าไม่มีครับ จนกระทั่งมันก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งครับคือรัสเซียเนี่ยเขาก็มี ในขณะที่ยูเครนก็มีครับจนกระทั่งมาถึงสงครามที่มันเกิดขึ้นที่อิสราเอล อิสราเอลก็ได้มีการนำเรื่องของตะแกรงเหล็กดัดนะครับนำมาติดตั้งบนป้อมปืนรถถังเมอร์คาวา ก็เพื่อรับมือภัยคุกคามที่มาจากกลุ่มนักรบฮามาส โดยเฉพาะการใช้โดรนแบบ เอฟ พี วี นั่นเองครับ แต่ว่าในสงครามยูเครนที่มันเกิดขึ้นนะครับ รัสเซียเนี่ยพวกเขาก็มีการพัฒนาขึ้นไป แต่ว่าการพัฒนานั้นก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาแบบง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ แต่เดิมนั้นก็มีการติดตั้งบริเวณเฉพาะด้านบนของป้อมปืน สาเหตุก็เพราะว่าป้อมปืนนั้นมันมีเกราะที่บางครับ มันง่ายต่อการถูกโจมตี ทีนี้ก็เลยต้องมีการมาสร้าง เป็นเหมือนหลังคาที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับกระดองเต่า เพื่อป้องกันโดรน เอฟ พี วี นะครับในทุกทิศทาง เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าครับโดรน เอฟ พี วี เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม เวลาที่มันจะไปเล่นงานรถถังนะฮะมันจะเล่นงานด้านบน ก็คืออาศัยพลังงานจลน์เนี่ยนะครับ ปล่อยลูกกระสุนเจาะเกราะจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันก็สามารถเกิดเอฟเฟกต์ต่อป้อมปืนได้ครับ เมื่อรัสเซียมีการสร้างกรงเหล็กขึ้นมาครับรองรับ บริเวณป้อมปืน การปล่อยจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันก็เลยเป็นอุปสรรค ทีนี้มันก็เลยปรากฏว่าการพัฒนารอบใหม่เนี่ยครับมันก็จะมีการเอากระสุนเลยฮะเจาะเกราะ ติดในแนวนอนครับ แต่ว่ารูปแบบใหม่ที่มีการพัฒนามาต่อก็คือว่าไม่ได้ใช้หลักพลังงานจลน์แล้วครับ ปล่อยจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแต่ว่ามาในงวดนี้ครับก็ยังคงมีการใช้เรื่องของโดรน เอฟ พี วี เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าการติดตั้งกระสุนนะครับก็จะมีการติดตั้งกระสุนขนานไปกันกับลำตัวของโดรน เอฟ พี วี แล้วก็อาศัยโดรนแบบ เอฟ พี วี นี่นะครับบินด้วยความไว คือเรียกง่ายๆว่า เอฟ พี วี ก็จะกลายเป็นโดรนกามิกาเซ่นะครับ พวกมันเนี่ยก็สามารถพุ่งตรงในแนวหักมุมนะครับ สี่สิบห้า องศา หรือว่า สามสิบ องศานะครับ ในแนวราบ พุ่งชนบริเวณด้านหน้า แล้วก็กระทบกับป้อมปืน ซึ่งแน่นอนนะครับว่ากรงเหล็กที่มันมีการตั้งฉากในแนว เก้าสิบ องศา ไม่สามารถป้องกันได้ครับ ในแนวเฉียงแบบนี้ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมนะฮะ รัสเซียเนี่ยจึงได้มีการนำเอาเหมือนหลังคา เหมือนกระดองเต่านะครับ คลุมทั้งตัวรถถังเลยครับ ทั้งด้านข้าง แต่ว่าบริเวณด้านหน้านั้นก็ยังมีที่เปิดโล่งนะครับสำหรับ การยื่นมากระบอกปืน ใช้สำหรับการยิงได้ครับ บริเวณด้านหลังนั้นน่าจะมีการติดตั้งพวกโซ่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ คือถ้าปล่อยให้เป็นช่องโล่งๆแบบนี้มันก็ง่ายต่อการโจมตี เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะมีการติดตั้งเป็นพวกตาข่ายเหล็ก หรือว่าโซ่นะครับ ใช้ในการป้องกันโดรนแบบ เอฟ พี วี ทีนี้มันก็มีอีกภาพหนึ่งนะฮะที่มันปรากฏขึ้นมาก็คือว่า บริเวณด้านท้ายครับก็จะมีพวกรถคอนวอยนะฮะตามมา จำนวนหลายคัน ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะรถถังคันนี้ถูกรับหน้าที่ในการกำจัดทุ่นระเบิดใต้ดินนะครับ คือถ้าดูจากภาพแล้วครับก็จะมีการปรากฏว่าบริเวณด้านหน้าของตีนตะขาบของมันเนี่ยนะฮะ มันจะมีการติดตั้งคันไถ เพื่อสำหรับกวาดทุ่นระเบิด มันก็เลยถูกใช้งานเป็นคันหน้าครับ ส่วนคันที่สอง คันที่สาม และคันที่สี่นั้นก็จะเป็นรถถังที่ธรรมดา มีการติดตั้งเกราะเฉพาะบริเวณด้านบนเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยจะไม่มี และนี่ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการ ครั้งล่าสุดนะครับในปัจจุบันนี้ครับที่รัสเซียนั้นก็มีการออกแบบ เกราะแบบบ้านๆนะครับมารับมือภัยคุกคามที่มาจากโดรนระดับต่ำอย่างพวกโดรน เอฟ พี วี เป็นต้นนะครับ ก็อย่างที่กล่าวว่าแต่ละฝ่ายนั้นหากต้องการไปทำลายอีกฝั่งหนึ่ง โดยที่ฝั่งนี้นะครับใช้อาวุธที่มีราคาที่ถูกแสนถูก แต่ก็สามารถไปทำลายอาวุธของฝั่งตรงข้ามที่มีราคาที่แพงกว่า หากว่าใครทำได้มากที่สุดคนนั้นก็จะได้เปรียบนะฮะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนนั้นมันกลับกลายเป็นแบบแผนหรือว่าหนังสือใหม่นะครับสำหรับในสงครามที่เกิดขึ้นในสมรภูมิอื่นๆ ที่พวกเขานั้นก็มีการเข้ามาเรียนรู้นะครับ ก็มีการยกตัวอย่างถึงในกรณีที่พม่าเนี่ยนะฮะ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนั้นก็เริ่มที่จะมีการไปจัดซื้อพวกโดรน เอฟ พี วี ครับ แล้วก็มีการติดตั้งพวกลูกกระสุนเจาะเกราะนำมาใช้งาน เล่นงานฐานพม่านะครับอ่วมกันมาแล้ว จนทำให้ฐานพม่าเนี่ยนะฮะต้องพ่ายกันไปครับในหลายพื้นที่ นี่ก็เป็นผลพวงมาจากว่าการเรียนรู้ครับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนนั่นเองนะฮะ